นิวยอร์กมาอาบน้ำแกแล้วยังไม่สกปรกอีกต่างหากนิวยอร์ก พี่ๆสามารถสั่งซื้อกาโจ้กาโจ้เปลี่ยนชื่อแบรนด์เขาเฉยกาเจ้ทุกคน
นิวยอร์กผู้ไม่ชอบอาบน้ำนะครับข้าวนึ่งบอกว่าที่ห้องก็จังควายถูกเชือดอยู่หันล่ะนิวยอร์กอีแม่เป่าให้ถึกคอยแน่คนละ feel เลย อีกตัวหนึ่งนอนเย็นนะครับ อีกตัวหนึ่งห้องตายวากวากอยู่
ให้ขนสุนัขสวยกว่าผมคน แชมพูพรีเมียม บำรุงอย่างล้ำลึก แชมพูโอ๊ตมีล แก้คันบำรุงผิวหนัง แชมพูดีท็อกซ์จบปัญหากลิ่นสาบ เพื่อประสิทธิภาพคูณ สาม อย่าลืมเมื่อใช้คู่กับสุดยอดเซรั่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ หลังจากไม่ได้เจอกันตั้งนมตั้งนานเนาะ วันนี้นะคะทุกคนดูอุปกรณ์พิมพ์ก่อน หมวกคลุมผม แมส ขวดน้ำ เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากการอาบน้ำ วันนี้นะทุกคนค่ะ หลังจากนิวยอร์กนะคะ ไม่ได้อาบน้ำมานมมานานมาก ไอ้สองแสบพวกนี้มันเพิ่งอาบน้ำกันเนี่ย วันนี้จะเอานิวยอร์กแทนเนาะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการอาบน้ำน้องหมาแบบฉบับง่ายๆ แบบฉบับมือใหม่หัดเลี้ยง อันเนี้ยทุกคนเรียกว่าอาบยากที่สุดแล้วนิวยอร์กอะนะ บ้านไหนที่แบบเพิ่งรับน้องหมามาใหม่ อยากเริ่มจะอาบน้ำเอง ถ้าไปอาบร้านมันแพงนู่นนี่นั่น เราอยากลองอาบเองที่บ้านก็ได้เหมือนกันทุกคน สิ่งที่ต้องเตรียมมากที่สุดก็คือนี่เลยค่ะ แชมพูที่เป็นออร์แกนิก แชมพูที่เรียกว่าตัวนี้ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ หมาตัวไหนชอบคันผิว ชอบคันตัว เห็นน้องเกาๆตัวลูกค้าอ่ะลูกค้าอีกละ พี่ๆสามารถสั่งซื้อกาโจ้กาโจ้เปลี่ยนชื่อเขาเฉย กาเจอทุกคน กาเจอสูตร oatmeal แชมพูนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการคันผิวหนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมาเด็กหมาโตได้หมดเลยนะคะ ทุกคน และอันนี้ก็จะเป็นสูตรพรีเมียมนะคะ เราจะใช้สองสูตรนี้ น้องหมาบ้านเราก็เลยจะมีขนที่นุ่มสลวยสวยงามทุกคนค่ะ เพราะว่ากาเจอเลย ตั้งแต่ทุกคนติดตามข้าวนึ่งมาเป็นปีๆเนี่ยทุกคนค่ะ เห็นพิมพ์รีวิวแต่ตัวนี้เราใช้จริงนะคะ สินค้าที่เรารีวิวคือสินค้าที่เราใช้จริงทุกตัวนี่บอกเลย ไปดูการอาบน้ำกันเลยค่ะ นิวยอร์กมานี่ มึงไม่ต้องหนีเลยนะมึงไม่ต้องหนี จะยังไง มาอาบน้ มาไม่ต้องมาขี้เกียจเลยขี้ตายาวอยู่นั่นน่ะแก่แล้วยังไม่สกปรกอีกต่างหาก อาบน้ำไงลูกหนูไม่ได้อาบเป็นเดือนแล้วนะ มา มึงมันจะมาเล่นอะไรกันตรงนี้เขานึ่งไม่ต้องทุกคนค่ะหลังจากที่เราเตรียมน้องหมาแล้วนะคะเราก็รัดอกอะไรให้เรียบร้อยนะเพราะว่าหมาตัวใหญ่มันจะดื้อมากยิ่งบ้านไหนที่ไม่เคยอาบน้ำเลยนะคะต้องเตรียมที่รัดอกเลยผสมแชมพูให้เจือจางแบบนี้นะคะแล้วก็วิธีการราดน้ำทุกคนค่ะเราจะราดจากเท้าก่อนเราจะเริ่มนะคะทุกคนทุกครั้งที่เวลาราดน้องอย่าเพิ่งไปราดตัวราดหน้าเลยนะห้ามเลย เราจะเริ่มจากการราดขาก่อนเลยอันดับแรกนี่เราจะเริ่มจากขาแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้ล้างสิ่งสกปรกก่อนระวังสาย แล้วก็เริ่มจากดากนะคะขาไปดากนะพี่ๆนะ เห็นไหมหมามันก็จะเดินไปเรื่อยนึ่งมันเปื้อน ข้าวนึ่ง ออกไปมันเปียก วุ่นวายจริงๆเลยหมาบ้านเราเนี่ยเนาะนี่นะเราเริ่มจากหมานะเอ้ยเราก็เริ่มจากหมานะคะขาไปเลยให้มันชุ่มๆก่อน ตามด้วยตัว ค่อยๆอ่าแล้วก็มาตูดก่อนนะมาตูดก่อน ออกไปเขานุ่ม จะอาบยากหน่อยนะ เพราะว่ากว่าจะกว่าจะเข้าขนชั้นในของเขาเนี่ยมันจะ มันจะลำบากมากกว่าจะเข้าขนชั้นในอ่ะ ก็ไม่แปลกหรอกเนาะที่ร้านเขาจะคิดเราตัวละพันอ่ะ ตัวละห้าร้อยตัวละพันไม่แปลกนะคะทุกคนมันอาบยากจริงๆ ช่วงนี้เราอยู่บ้านเราก็อาบเอง นิวยอร์ก นิวยอร์กเขาเป็นโรคขี้โวยวายนะคะ เห็นไหม นี่ นี่เราผสมแล้วมันก็จะบีบง่ายทุกคน ใส่น้ำหน่อยลูก ไหนอะ นิดเดียว ครั้งแรกเนี่ยจะฟองจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ครั้งแรกอะ มันก็จะเอาพวกความมันสิ่งสกปรกในขนนะออกก่อน ทุกคนค่ะหลังจากพิมพ์นะคะ อันนี้คือขั้นตอนแรกเราจะใช้ขวดสีดำก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นการดีท็อกนะคะ ต้องบอกว่ากาเจอร์ขวดสีดำ oatmeal นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นการดีท็อกก่อนนะคะ โอ๊ยทุลักทุเลมาก พอเราเราล้างดีท็อกเสร็จเนี่ยรอบแรกต่อไปเราจะให้ใช้ขวดสีขาวเป็นตัวนี้ ขวดสีขาวตัวนี้นะคะพี่ๆค่ะมันจะช่วยทำให้ขนน้องนุ่มสลวยโดยที่ไม่ต้องใช้ครีมนวดนะคะหน้าเนี่ยเดี๋ยวพิมจะล้างรอบสองเอาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ยอมไม่ทำหมามันไม่ชอบให้ล้างหน้ามันเป็นอะไรไม่รู้นี่วิธีการอาบไซบีเรียน มา นิวยอร์กลูกมาเร็วๆลูกแม่เหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยก็ขายของก็อาบน้ำพวกสูนี่เร็วๆเออพี่ตั้นผสมแชมพูที่สองเลยพันหมดแล้ว เดี๋ยวดิยอกใจเย็นลูก เปื้อนหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อุ๊ย ล้างตัวแป๊บเดียว แป๊บเดียวลูกอุ้ย เอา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 มีหน้าเล่นน้ำอีกอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเหอะ หนูเพิ่งอาบนะเขานึ่งนะ อย่าไปอย่าไปเอาจะไปไหนอีกละนั้น อย่าไปกวนกัน แล้วใครบอกให้ไปเล่นดินมาลูกเห็นไหมมันต้องให้ล้างหลายรอบเนี่ยเห็นไหม อันนี้ต่อไปเราก็จะขัดหน้า เราก็จะเริ่มขัดหน้า หน้าไม่มีน้ำเลยอะ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวยอกแป๊บนึงลูก ขัดหน้าระวังระวังใหญ่เข้าตาน้ำไปโดนหน้าเห็นไหมเราก็ต้องควักออกมาแบบนี้เราก็จะได้นิดหน่อย ใส่แก้มด้วยลูกแก้มก็ดำนะ แก้มก็ดำหอมมากหอมละมุนหอมแบบออร์แกนิกมาก ที่จริงก็ต้องอาบสามรอบทุกคนแต่พี่ไม่ไหวอ่ะ มัน รอบสองเนี่ยทุกคนเราต้องขัดเข้าไปเลยนะ ขัดเข้าไปให้ถึงผิวหนัง ขัดให้เข้าถึงผิวหนังเลย ทุกคนค่ะกาเจอร์ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะพิมพ์จะหยดใส่กับตอนที่เอ่อแชมพูรอบสองเลยนะ อย่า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  หยดใส่กัง นี่ ที่จริงมันเป็นหยดแต่ว่าหมาเราตัวใหญ่เราไม่ต้องซีเรียส ถ้าหมาตัวเล็กก็เป็นหยดหยดนะคะแต่อันนี้หมาเราตัวใหญ่ขนเยอะมาก ถ้าหมาเราตัวเล็กเราก็ หยดตามจุดที่เขาบอก โอเค แล้วเราก็ขัดมันเข้าไปเลย ให้มันซึมเข้าไป
เออนี่นะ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 เอาสายยาตัวนี้ออก
ทุกคนค่ะจริงๆแล้วอ่ะมันจะเหลือขั้นตอนหนึ่งที่พิมพ์ไม่ได้ทำนะคือคือการเอาสำลีอัดอัดรูหูยัดเข้าไปในรูหูเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดคนไม่เคยอาบน้ำหมาเลยก็ต้องเอาสำลียัดแต่ว่าพิมพ์อ่ะลืมเพราะว่าหมาบ้านพิมพ์พิมพ์อาบไม่เข้ารูหูอยู่แล้วเรามาดูวิธีการเป่านะคะการเป่าเมื่อเสร็จแล้วนี่จำเป็นมากจริงๆมันต้องมีผ้าเช็ดนะถ้าเป็นหมาพันธุ์เล็กอะทุกคนถ้าเป็นหมาพันธุ์เล็กก็จะเอาผ้าชามัวอะไรเช็ดได้ปกติแต่ถ้าหมาพันธุ์นี้กับไดที่พิมพ์มีทุกคนขามันก็ไม่จำเป็นก็ได้อะเรามาดูกัน นี่คือไดที่จำเป็นมากๆนะคะแต่สกปรกหน่อยนะของพิมพ์อะ นี่เราจะไดแล้วเราก็จะพูดไม่ได้แล้วนะห้ามไดเข้าไปในรูหูเพราะว่าแก้วหูจะแตกให้เริ่มจากไดตรงตัวให้แห้งก่อนแล้วก็ค่อยทยอยมาตรงหัวสำหรับคนที่มีความเชื่อผิดๆที่เวลาอาบน้ำเสร็จให้น้องหมาไปตากแดดแล้วให้มันแห้งเองไม่ได้เลยเด็ดขาดโดยเฉพาะกับไซบีเรียนนะคะหรือหมาที่มีขนนะคะยกเว้นหมาไทยอาจจะได้แต่หมาไทยบ้านพิมพ์ก็ใช้ไดหมดนะเพราะว่ามันจะมีขนแบบชั้นในของเขาอะมันต้องแห้งถึงชั้นในถ้ามันไม่แห้งถึงชั้นใน มีโอกาสจะเป็นโรคผิวหนังเป็นเชื้อราเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำแล้วถ้าไซบีเรียนเราไม่ใช้ไดร์เป่าขนที่แรงแบบนี้นะใช้ไดร์ผมคนก็ไม่ได้ทุกคนเพราะว่าถ้าใช้ไดร์ผมคนอ่ะมันจะไม่แห้งถึงชั้นในแล้วใช้เวลาหลายชั่วโมงมากขนาดใช้ตัวนี้ยังเป็นหลักแบบสี่สิบนาทีอ่ะต่อตัวนะคะแนะนำนะคะพี่ๆถ้าคิดจะเลี้ยงไซบีเรียนหรือหมาที่มีขนหนาต้องให้ใช้ไดร์เทอร์โบแล้วต้องแห้งถึงขนชั้นในจริงๆเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลย
นิวยอร์กผู้ไม่ชอบอาบน้ำนะครับ ข้าวนึ่งบอกว่า เย็นดีสิตายเย็นเวอเวออยู่มึงสิฮ้องคือจั่งควายถูกเชือดอยู่หั่นล่ะนิวยอร์ก อีแม่เป่าให้ถึกข่อยแหน่ คนละ feel เลย อีกตัวหนึ่งนอนเย็นนะครับ อีกตัวหนึ่งฮ้องตายวากวากอยู่